สวัสดีค่ะทุกคนนี่เรา Sasi earth channel ค่ะวันนี้ค่ะทุกคนอยู่เอิร์ธแล้วก็ยิ้มเอง ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นอ่าเป็น map ที่เรียกว่าต้องใช้ความประสานจิตประสานใจกันนะคะ ระหว่างอ่าคนหนึ่งที่ต้องเป็นดวงตาให้ แล้วก็อีกคนหนึ่งที่ต้องเป็นร่างกายให้ แล้วก็อยู่กับคนป่วยสองคนป่วยทั้งสองคนเลยทั้งยิ้มทั้งเอิร์ธนั่นแหละป่วยทั้งคู่ไหวบ่ครับ
กูเป็นโควิดปะวะ
ไอ้ยิ้ม ยิ้มจะเป็นอะไร ยิ้มจะเป็นอะไร ยิ้มจะเป็นอะไรก่อน
เดี๋ยวนั่นคำถามเราไม่ใช่เหรอแกจะเป็นอะไรอะสรุป
ฉันไม่รู้ฉันให้แกเลือกเดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉันไม่ถูกใจเดี๋ยวแกบ่น
อ่ากูเป็น เป็นตาเอ้ยกูเป็น body ดีกว่ากูอยากสู้ชีวิต
อ่าได้งั้นเดี๋ยวฉันเป็นตา
ว่าแต่มันเปลี่ยนเป็นยังไงวะ โอเค
โอเค ฉันเป็นตา
โอเค มองอะไรไม่เห็นเลยช่วยด้วย
โอ๊ยโทษนะ อ๋ออ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว เอ้ยอย่าอย่าหัน
ไม่เห็นตัวกูเองอยู่กูต้องไปไหนใครก็ได้ช่วยกูด้วย
โอ้ยอยู่เฉยๆดิอยู่เฉยๆแป๊บนึง อะโดดขึ้นเดี๋ยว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 ลงไปอ่านป้ายก่อนได้ไหมถอยหน่อยไม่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 อยู่เฉยๆอ่าอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆ เขาให้ทำอะไรนะ อ่า ลองแกลองเดินไปแล้วโดดเดินดิเดินไปด้านหน้า โดด
กูคงจะเห็นได้ลางๆว่ะ
อ่า หัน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 ขวาได้ไหม
ได้ได้ได้
อ่าแกลอง อือหืออือหือเอามาสุดเออเออนั่นแหละทางทางนี้แหละเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
เออเลี้ยวขวาอะไรเงี้ยไงต่อ
กระโดดเอ้ยเลี้ยวเอ้ยขยับซ้ายขยับซ้ายโดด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  ไม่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 หันหันหันขวาหันขวาหันขวาโอเคโดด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  โดดโดดโดดโอ้ล่วงโอเคได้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 นี่แหละนั่นแหละนั่นแหละเก่งมาก อ่าเอาเลยเอาเลยเดี๋ยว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  อย่าถอยกลับสิ ถอยกลับโดดหันหันหันกลับไปเอาโดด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 กลับโดดกลับนั่นแหละโดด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  โอเคอยู่เฉยๆก่อนอยู่เฉยๆก่อนขอมองทางก่อน หันอันนั้นแหละเอ้ยหยุด หันหันขวานิดนึงหันขวานิดเดียว อย่าขยับไปมาเออเดินเดินตรงไปนิดนึง อย่าอย่าหยุด หยุดหยุดหยุดหันหันขวาก่อนหยุดแล้วหันขวา แล้วโดดโดดกลับไปใช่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 
ทำไมมันดูเตี้ยเลย
อ่าอ่าเดิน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 เฉียงขวาเดินเฉียงขวา
ทำไม โอเคโอเค
อ่าตรงไป
เหมือนกู I think I'm stuck
เฮ้ยอยู่เฉยๆก่อนนะตรงนี้ตรงนี้ลำบากมาก หันหันขวาก่อนหันขวาขวา ไม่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 ขยับซ้าย
ทำไมแบบทำไมมันเหมือนเป็นทางออกเลยว
โอ้ยหยุดหมุนก่อน
ขวา
หยุดหยุดเฉยๆก่อนแล้วฉันจะบอก หันซ้าย
โอเค
หันจอไปทางซ้าย
โอเคหันซ้ายอืม
เดินตรง นั่นแหละโดด โอเค โดดโดดโดดแล้วตรงไปเรื่อยๆ ตรงนี้ถึงไหนแล้ววะเนี่ยมองไม่เห็นเลยมืดตรงนี้มืด
เหมือนเท่าเดิมเลยว่ะเอิร์ธมันสิบสี่สิบห้าอย่างเงี้ย
แกอยู่เฉยๆแป๊บนึงได้ไหม หันขวา หันขวาไม่ต้องเดินหันขวาเฉยๆ โอเคโดด เออถอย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 หลังไม่ล่วงไม่ล่วงถอยหลัง
มันร่วงปะ
อ่านั่นแหละโดดตรงเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหันดิ หันกลับไปซ้าย โดด โดดเดินหน้า
อะทางนี้ใช่ไหม
เออโดดเดินหน้าเลยนั่นแหละ อย่าอย่าอย่าโดดติดอย่างนั้นสิแป๊บนึงขอดูก่อน หันขวาดิ
มองอะไรไม่เห็นเลย
หันขวา
เปล่า
ไม่ได้หมายถึงตัวเออนั่นแหละใช่ใช่ ดึง เออนั่นแหละ
ทำไมเหมือนกูติดเลยวะ
ลองหันจอไปรอบๆอีกได้ไหมมันมืดมากเลยอะ
มันทางนี้เดินไปได้นะเอิร์ธ
หยุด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 
คิดว่า
หันขวา
โอเคขวาอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวนี่ผมหันไปทางไหนวะ
อย่าเดิน อย่าเชียวหันขวา
ผมกำลังงงทิศทางกล้องของตัวเอง นี่ขวาปะ
ใช่อยู่เฉยๆอยู่ อีกนิดขยับซ้าย โดด ยิ้มแป๊บนึงแป๊บนึงหันซ้ายยิ้มหันซ้าย
โอเค
โดด นั่นแหละอยู่เฉยๆก่อนแล้วหันขวา
โอเค
ขวาเกินไปขยับหันซ้ายหันซ้ายหันซ้าย โอเคอยู่เฉยๆแล้วโดดโดดไปด้านหน้าไกลๆเลย คือติด
ล่วงปะ
ไม่ถึงโดดไม่ถึงเมื่อกี้โดดไม่ถึงเออนั่นแหละเก่งมากหันซ้าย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  โดด
กูเหมือนเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เลยวะ
อยู่เฉยๆเพิ่งหยุดนะอยู่เฉยๆก็อยู่เฉยๆก็จะได้บอกหันจอถูก หันหันขวานิดนึงได้ไหม
โอเคขวานี้
ขวาเยอะเกินไปนิดถอยกลับมานิดนึงหันซ้ายนิดนึงโอ้โอ้ซ้ายเยอะเกินไปขวากลับมานิดนึง โดดเถอะ เออนั่นแหละ เฮ้ยหยุดหยุดหยุดมุมนี้ดีมากตรงไปโดดตรงไปโดด
มันถึงได้ไงวะ
นั่นแหละนั่นแหละหันหันหันขวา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 แล้วโดดตรงไปโดดเลย นั่นแหละนั่นแหละหยุดหยุดหยุด
นี่กูอยู่ไหนกูเหมือนกูร่วงเลย
ใช่แกล่วงหยุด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  เออนั่นแหละโดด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 ไปเถอะโดดโดดไปเถอะ มองไม่เห็นแล้วเนี่ยมืดตึบเลย ยิ้ม
นั่นดิทำไมมันมืดขนาดนี้วะ
หันซ้าย ยิ้มหันซ้าย ซ้ายเกินไป อ่า
มัน
เออตรงนี้อยู่เฉยๆก่อนหันหลังนั่นแหละ หันซ้าย จึกหนึ่งอ่าโดดเดินไปโดดเดินไปโดด อยู่เฉยๆ หันซ้าย
เหมือนมันก็เลย
หันซ้าย
ไหนแป๊บนึงนะกูกูยังกูงงอยู่ว่าตัวเองหันยังเดี๋ยวยังโอเคนี่ซ้าย
โอเคโดด
จุ๊บ
หยุด หันหยุดบอกให้หยุด
ไม่ทันอันนี้ไงขึ้นกลับมาได้แล้ว
อ่ะอ่ะ อยู่เฉยๆก่อนนะหันขวา หยุดโดด โอเค ตรงไปหยุดหยุดแป๊บนึงหยุดแป๊บนึง อ่ะ หันขวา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 โอเคไปตรงเอ้ยไม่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  หันซ้ายหันซ้ายหันซ้าย ขวากลับมานิดนึงจึ๊กหนึ่ง หันขวาอีกนิดนึง เฮ้ยหยุดหยุดเมื่อกี้เมื่อกี้มันถูกแล้ว
พอดีผมงงนะว่าผมหันไปทางไหนอยู่
ขวานิดนึง
ขวานิดนึงเหรอ
เออหยุดตรงไป
โอเค
หยุด หยุด หันขวา
ใช่ไหม
หันขวา ฟังนะถ้าบอกให้หยุดหยุดเลยโอเค อ่ะหันซ้าย หันซ้ายก่อน ไม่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 
กูหัน
โอเคอีกนิดเดียว
เอ้ยงงผิดว่ะมันตัวละครมันไม่หันด้วยงงผิด
หยุด ต่อหยุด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 ก่อนหยุดก่อนหันขวาอีกนิดนึงหันขวานิดเดียวนิดเดียวแบบนิดเดียว อีกนิดนึง เออตรง ยิ้ม อ่าโดดโดดทางซ้ายทางซ้ายโดดไปทางซ้าย
อึ๊บ
เออโดดไปทางซ้ายอีก
นี่กู อึ๊บ
โดดตรง เฮ้ยอย่าหันโดดตรงไปเลย โดดไปทางซ้าย โดดทางซ้ายอีกนิดนึง อีกรอบนึง ยิ้ม โดดกลับไปทางขวา โดดกลับไปด้านหลัง โดดกลับไปทางขวา อยู่เฉยๆนะหันจอไปทางขวาหันจอไปทางขวา
โอเค
ขวาเกินไปขยับมันทางซ้ายนิดนึงหันหันจออะ
โอเค
เออตรงไปโดดตรงไป ถ้าบอกให้หยุดก็คือหยุด โดด หยุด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  ยิ้มแกโดดทางขวาดิโดดทางขวา โดดทางขวาของขวา
ไหนขวาวะ แป๊บนึงนะไหนขวาวะ
นั่นแหละ แกอยู่เฉยๆแล้วแกโดดไปเลยทางขวาขวาของแกหยุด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 
สับสนอีกแล้ว หันปะ
หันไปทางซ้าย
ซ้ายเหรอ
อ่านั่นแหละตรงไป เดิน โดดทางซ้าย
เดินเดินเดินพวกเราก็เดินพวกเราก็เดิน
โดดทางซ้าย
เขียนซ้ายไหนวะ
โดดซ้ายอีกรอบ
อึ๊บ
โดดซ้าย ถอยหลัง หยุดหยุดแล้วหันจอไปทางด้านหลังหมุนกลับรอบหนึ่ง หันจอนั่นแหละหยุด โดดซ้าย นิดนึง โอเคอยู่เฉยๆก่อนอยู่เฉยๆโอ้โหมองไม่เห็น หันขวานิดนึงหันขวานิดนึง
หันขวานิดนึงเหรอ
อ่ะ ตรงไปแล้วโดดสองรอบ
หนึ่งสอง
เอออยู่เฉยๆนะ โดดไปทางขวาได้ไหม
โอเคขวาไหนวะอันนี้
นั่นแหละเออตรงไปเฮ้ยหยุดหยุดหยุดอย่าพึ่งอย่าพึ่ง หันหันขวาเออนั่นแหละนั่นแหละหันขวา หันขวาไม่ใช่ขยับหันหันจอ ไม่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 ขวาเกินไปซ้ายซ้ายซ้ายหน่อย ไม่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 ซ้ายอีก ซ้ายอีก อ่ะ ทีนี้โดดไปทางขวา
หาแบบตรงไหนวะ
หยุดหยุดหยุด
ไม่เห็น
Oh my God!
นี่อะไรเนี่ยนี่กูอยู่ไหนอีกแล้วเนี่ยเหมือนกูหล่นเลย
นั่นนั่นแหละโดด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 ทางซ้าย
คำหาทางขึ้นครับคำคำอยู่เนี่ย ลูกคำลูกคำอยู่
ทางซ้ายโดดซ้าย ถอยออกมาก่อนถอยออกมาก่อน ตรงปะตรงนี้เอิร์ธมองอะไรไม่เห็นเลยอะมืดมาก
ผมก็ไม่เห็นวะ
เออยิ้มขยับออกมา
อ่ะขยับลงมาเหรอ
ออกมานิดนึงเออเห็นแล้วตรงไปทางซ้าย
แป๊บนึง เฮ้ย ซ้ายนี่ปะนี่ทางซ้ายเนี่ย
หยุดหยุดโอ้ยหันจอกลับไปทางซ้าย
ซ้ายไหนอีกแล้วเนี่ย
อีกนิดนึงหันขวานิดนึงอยา
นั่นนั่นอุ้ยตะลือ ไอโอมโอม โอม โอม ไอโอม เข้ามาด่วนเลยตะลือตกบ้าน
นี่กูตายเหรอ
ไม่ได้ตาย
ผมเห็นคนกำลังสู้ชีวิตกับผมเลยล่ะ
แป๊บนึงนะเราตายเหรอ
นั่นดิ
อ๋อเราไม่ได้ตาย ถอย ลองถอยดิ เอ้ยไม่ตาย แต่ว่ามันกลับมาไกลอยู่นะ ไม่เป็นไรหรอก
โอ้โหเนี่ย
หันซ้าย
หันซ้ายโอ้เดี๋ยวนะมันผิดผิดปะเนี่ย
ซ้าย
นี่ซ้ายอันนี้นี่ซ้ายอะนะ
นั่นแหละเออ ตรงไป แกเอาจอเข้ามุมอีกแล้วมองไม่เห็น
<laughs>
โทษนะฉันมอง
เหมือนเดินติดเลยอะเหมือนมันไม่เดินไปไหนเลย
ใช่เมื่อกี้แกเดินติดไง
โอ้แล้วก็จกถามหาแกอยู่นะ
ว่า ไหน
เออถามว่าจกบอกว่าเรียกเอิร์ธให้หน่อย
หา เออเล่นเกมอยู่นะ แกสู้ชีวิตดีจังวะ
<laughs> เดี๋ยวผมสู้กับตัวเองไง
คือแกโคตรสู้เลย แกไปสูงมากเมื่อกี้ แต่ว่าแกร่วง
จริงๆมันมีขึ้นอยู่นะมันขึ้นแต่เราอ่านแล้วงงมากอ่ามันขึ้นว่าเออเออ travel back to อะไรสักอย่าง to where you come from มั้งไม่รู้สิ
อ่ะ ทีนี้ถอยหลัง อ่ะ หันขวา ตรงไป หันซ้าย
มันดูลุ่มลุก
โดด โดด โดดซ้าย โดดซ้าย
ปึ๊บ
นั่นแหละ ตรงไปโดด
ปึ๊บ
ตรงไปโดด หัน หัน หันซ้าย ซ้ายนิดเดียว เออ โดด โดด โดดตรง อีกรอบ อยู่เฉยๆ หันขวา
โอเคขวาแล้วอ่ะ
อ่า หันซ้ายอีกนิดนึงได้ไหม ซ้ายไป อ่า ขวาหน่อย ซ้ายอีกนิด ซ้าย โดด โดด อีกสองรอบ อีกรอบ
หนึ่งสอง
อ่า หันขวา
ขวาอ่ะโอเคขวาก็ขวา
นั่นแหละ ตรงนี้เลย ตรงนี้เลย ตรงไป โดด รอบหนึ่งก่อน ตรงไป แล้วโดด ตรงไป โดด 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 ตรงไปโดด
อุ้ยผมเจอไฟละ
อ่า หันขวานิดนึง ยิ้ม
ไหนขวาวะแป๊บนึงนี่ปะ
เออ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 ขยับซ้าย
ซ้ายอันนี้ปะ
ตรงไป เอ่อ
เหมือนติด
ยิ้มหมุนรอบๆได้ไหมมองไม่เห็นเลย
นี่ผมไปไหนเนี่ย
เออ ต้องถามสิว่าต้องไปไหนต่อ มองไม่เห็นเท่าไหร่เลย มืดมาก
อ๋อ
ไปไหนต่อวะ มืดมาก
นั่นดิ
A few moments later.
เออ ตรงไป ตรงไป เออ หยุด บอกอยู่เฉยๆก่อนแป๊บนึง อ่ะ กระโดดตรงไปเลย
จุ๊บ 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 นี่กูติดอะไรอีกแล้วเนี่ย
ขยับซ้ายนิดเดียว ขยับซ้าย ขยับ หมายถึงตัว ตัวไม่ต้องหัน ขยับนิดเดียว อีกนิด อีกนิด เออ อ่ะ โดนตรงไปกระโดดครั้งหนึ่ง เออ อยู่เฉยๆ เออ นั่นแหละ อ่า หันขวา กระโดดทางซ้าย
ฮะ
เออ
เอ๋เลยโอ้โหกระโดด
หันซ้ายนิด เออ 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 เมื่อกี้แหละ เออ ถูกแล้ว หยุด หันขวา หันขวา
ขวาไหนขวาวะ
บอกหันขวาไง เออ ข- ขยับซ้ายนิด ให้หันหน้าจอซ้ายหน่อย อยู่เฉยๆ สภาพ หัน หันขวาหน่อย หันขวานิดเดียว เออ เดินตรงไป ตรง โดด
จุ๊บ
หันขวา
อันนี้ขวา
ขวาไป อันนี้ขวาไป ซ้ายหน่อย เออ หยุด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  ตรงไป เออ ขยับซ้าย โดด โดดเดินไปทางซ้าย โดดเดินไปทางซ้ายสิ โดด โดดโดด
มันเหมือนกับ
หยุด ยิ้ม อย่าโดดลง ตรงไปโดด หันขวา ตรงไปโดด อยู่เฉยๆนะ ขยับซ้าย ขยับตัวไปทางซ้าย อ่ะ ทีนี้ หันหน้าจอไปทางขวานิดนึง นั่นแหละ ตรงไป เออ โดด เออ ตรงไปแล้วโดดอีก หันซ้าย เอ้ย ไม่ต้อง ขยับซ้ายนิดเดียว เออ ตรงไปโดดเรื่อยๆ สักสามที หนึ่ง สอง สาม อ่ะ อีกรอบ อีกรอบด้วย อีกรอบ ตรงไปแล้วโดด อีกนิดนึง โดด เออ ตรงไปโดดเรื่อยๆ โอ้ย หันหน้าจอทางเมื่อกี้ เออ ตรงไปโดด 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 อ่ะทีนี้ หันอีกนิดนึง หันหน้าจอทางขวานิดนึง เออ ตรงไปโดดรอบนึง หันซ้ายหน่อย
Meanwhile.
หันกลับไปทางขวา โอ้ยยิ้ม อย่าเอาหัวติดกำแพงมันมองไม่ได้ ตรงไปโดด เออ นั่นแหละ ตรงไปโดดอีกรอบนึง อีกรอบ หยุด หันซ้าย หันหน้าจอทางซ้าย หยุด ยิ้ม อย่าเลย ถอย ไม่ได้หมายถึงตัว หมายถึงหันหน้าจอถอยไป อ่ะ โดด ตรงไปโดดทางขวา โดด อยู่เฉยๆนะ หันซ้าย อย่า
โอ้โห สิ้นหวังเวอร์
ยิ้ม ยิ้ม ฉันไม่รู้ทางไปต่อแล้วเนี่ย เมื่อกี้ มันมายิ้มตกลงมา
แล้ว ลองสลับกันดูไหม
ยิ้ม ถ้าแกอยากจะสลับกันดูจริงๆ
พูดสับสน
แกโดดลงไปด้านล่าง
เหรอ
โดดเลย
มีทางให้โดดด้วยเหรอไหนวะ
หันหันกลับหลังมา เออ นั่นแหละ โดดลงไปเลย
สุดยอดกูอยู่ไหน
จุดเริ่มต้นไง
เออแลกกันไหม
เออ แลกกันเถอะ
อันนี้ไงโอเค
โอ้ย มืดมาก
เดี๋ยวนี้ผมอยู่ไหนเนี่ยโอ้ คุณผมเข้าใจแล้ว
มันมองไม่เห็นยิ้ม ทางนี้มั้ง ไม่รู้
แป๊บนึงนะเอ เสลดติดคอ
ยิ้ม มันมองไม่เห็นเลยเว้ย มันมืดมาก
ไม่ไม่แกไปผิดทางไปไปไปทางขวาไปทางขวา
หมายถึงตัวหรือหน้าจอ
ทั้งคู่
นี่เหรอ
เออ
ยังไงต่อ
โอเคติดกำแพงแล้วใช่ปะไปทางขวาอีก
ขวาอีก นี่เหรอ
ทั้งตัวแล้วนะเลยเออไปไปไปเออแล้วก็สู้ชีวิตไปได้ประตู
ไหนอะ
ค่อยเออกระเออกระโดดมาทางขวาหน่อยเดี๋ยวก็เจอเองขับขับมาเอาเออเออทำได้ไปทางหน้าเลยเออ
หน้า
เออกระโดดขวานิดนึงกระโดดขวานิดนึงขวาเยอะ
โอ๊ย มันกระโดดติดอ่ะ อย่าขำ ไม่ มันมองไม่เห็นเว้ย แล้วมันโดดไม่รู้โดดทางไหน แล้วแกบอกให้โดดเอง
เออเดินไปทางซ้ายเดินไปทางซ้าย
เดินไปทางซ้าย อันนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่ไปอีกไปอีก
อีก
เออไปอีกไปอีก
อีก
ไปอีกกระโดดด้วยดิมันติดป้ายยินดีด้วยคุณได้ผ่านตัวผมที่กำลังนั่งหลับอยู่ไปแล้ว
<laughs>
เอาล่ะเดินตรงไปเดินตรงไป
ตรง ตรงไปเลยนะ
คำคำทางเอามันจะมีประตูเดินตรงไปคำคำทางเอาเดี๋ยวมันจะมีประตูเว้ยไปทางขวาไปทางขวาไปทางขวาแล้วก็คำคำเอาแกลองคำคำดูเออมันมันจะมีช่องติดใช่ป่ะเกแกลองออกมาแล้วขยับตรงไปไม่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 ออกมาอีกออกมาอีกเออแล้วก็เดินนะไปทางซ้ายไปทางซ้ายไม่ไม่ไม่มาไปมาไปถอยหลังมาหน่อยอีกนิดนึงอีกนิดนึงโอเคนั่นไงเจอแล้วโอเคแล้วนี่กูอยู่ไหนเนี่ยโอ้โหสุดยอดเออไปทางขวา
A few moments later.
อ่ะถอยหลังนะค่อยค่อยค่อยถอยหลังนะ
อ่ะ ถอยหลัง
ไม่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 ใช่ทางนั้นเออ
ทางไหนอะ
งั้นเออเออเอาหน้าติดกำแพงก็ได้ก่อน
กำแพงอยู่นี่เหรอ
เออเออกำแพงอยู่นี่เออโอ้โหเหลี่ยมได้เลยอะเดินไปทางขวา
ทางขวา นี่
เออไม่ต้องหันตัวไปก็ได้นะเออแล้วก็เออแล้วก็เดินเดินเดิน
เดินไปไหนนะ เดินอีกเหรอ
ไม่แป๊บนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงนะเราเรามองทางก่อนเอ้ยให้ให้ถอยหลังมาหน่อยถอยหลังมาหน่อย
ถอย ถอย
โอเคกระโดดไปทางซ้าย
อ่ะฮะ กระโดดซ้าย ซ้าย ซ้ายที่เรา
ใช่
ที่เรามองอะนะ
ใช่ใช่มันมันติดมือแกเลยเว้ยทางซ้ายอ่ะ
ทางนี้ ทางนี้เหรอ
ขึ้นได้ปะเฮ้ยอ้าว
ฮะ
ไอ้เหี้ยตกตกกลับมาที่เดิมเฉยเลยอย่างฮา
ความรู้สึกคือแบบ
อย่างฮาตกกลับมา
ว้า
เอ้ยแป๊บนึงนะมัน มันออกจากหมวดนี้ยังไงวะอยากให้แกเห็นจังเลยว่าตัวเองอยู่ไหน
ฉันรู้มันกลับมาจุดเริ่มต้นเพื่อนเพราะฉันเห็นบอร์ด
มึงยิ่งกับกูอีกอ่ะ เป็นไงเข้าใจยัง
มันแบบมันมืดมาก
ใช่ไหม
แต่อย่างน้อย skill การหันข้างของฉันก็อย่างน้อยฉันก็หันแบบหันตามที่แกสั่งได้
เอออย่างเอออย่างน้อยถึงเราจะหันได้ห่วยแตกมากแต่อย่างน้อยเราก็ไม่ตกมาล่างสูงขนาดนี้นะเออ
เอิร์ธไม่เห็นทาง
เออกูก็ไม่เห็นเหมือนกันกูเข้าใจเอาไปหา map อื่นเล่นกันดีกว่า
ได้เออ
แบบนี้แบบนี้ฝืนเล่นไปยังไงก็ไม่ผ่านเออน่าจะสักห้าชั่วโมงได้กว่าจะผ่าน
สภาพ แบบนะอยากลองแบบเดินไปแบบถ้าเป็นปกติอะไม่ได้ด้วย เขาบอกไม่ให้ โอเค เออ
ค่ะ
ก็มันแปลกดีนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เกมเด้งเกมเด้ง
ปวดหัวดีนะ
ใช่มันจะ
งั้นก็ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe คอมเมนต์คุยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ปวดหัวมากเลยอะ